สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับการหาค่าจริง และหาค่าประมาณของ sin 18 องศา cos 18 องศาเนี่ยโดยใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ปลายเนี่ยม.ต้นนะประมาณค่าโดยใช้อัตราส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากนะก็มาวาดรูปกัน 1. เขียนเส้นตรง OQ เส้นสีแดงเนี่ยนะทำมุม 18 องศากับแกน x นี่ 18 องศาลากเส้นละนะเขียนส่วนเส้นตรง OA ยาว 10 เซนติเมตรลากเส้น AD ตั้งฉากกับแกน x วัดระยะทาง AD ได้ 3.1 เซนติเมตร วัดระยะทาง OD ได้ระยะทาง 9.5 เซนติเมตร ต่อไปนะหา sin 18 องศา cos 18 องศา โดยใช้อัตราส่วนความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ตรงกับหลักสูตรนักเรียนม.ต้นเลยนะม.ต้นนะฟังก์ชันตรีโกณนะเริ่มต้นก็อัตราส่วนความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก ไซน์ข้ามฉาก คอสชิดฉาก แทนข้ามชิด ท่องจำได้เลยนะ ใช้อีกหลายปี ไซน์18 องศานี่ 18 องศา ไซน์ข้ามฉาก ข้ามคือ AD ฉากคือ OA 3.1 หารด้วย 10 ก็ 0.31 คอสชิดฉากด้านไปชิดมุมก็ OD ด้านตรงข้ามมุมฉากก็ OA 9.5 หารด้วย 10เนี่ย OD ส่วน OA 9.5 หารด้วย 10 0.95 มั่นใจได้เลยนะถูกต้อง 2 ตำแหน่งนะนี่คือค่าจริงนะ ไซน์18 องศาเนี่ย 0.3090 cos 18 องศา 0.9510 นี่คือถูกต้อง 8 ตำแหน่งโดยใช้เครื่องคิดเลข ก็แปลว่านักเรียนม.ต้นนะสามารถหาค่าประมาณของไซน์18 องศา cos 18 องศาได้ถูกต้อง 2 ตำแหน่ง ต่อไปนักเรียนม.ปลายบ้างนะนักเรียนม.ปลายนี่เขาเรียนเพิ่มเติมว่านะฟังก์ชันตรีโกณสามารถนะนิยามจากวงกลม 1 หน่วยได้นะวงกลม 1 หน่วยนะจุดศูนย์กลาง 0 0 รัศมี 1นะ จุดนี้นะพิกัดเป็น x y นะ x ก็คือ cos y ก็คือ sin แต่ว่าเขามองในแง่ของความยาวส่วนโค้งนะเราจะเอาเหตุผลแบบนี้เนี่ยมาใช้ในการประมาณค่ากัน ขั้นที่1นะเขียนวงกลม1หน่วย แนะนำว่า1หน่วยคือ10เซนติเมตรนะ รูปจะได้เห็นชัดเจน ใครใช้1หน่วยคือ1เซนติเมตรนะตาดีๆเห็นชัดก็ทำไปเถอะนะแนะนำ10เซนติเมตร เขียนวงกลม1หน่วยเสร็จแล้ว นะเขียนเส้นตรง AB ทำมุม18องศากับแกน x ตัดวงกลม1หน่วยที่จุด A ที่จุด B ต่อไปลากเส้นตรง AD ตั้งฉากกับแกน x ลากเส้นตรง AC ตั้งฉากกับแกน y วัดระยะทาง AD ได้ 3.1 เซนติเมตร วัดระยะทาง AC ได้ 9.5 เซนติเมตรเนี่ย เนื่องจากเราบอกว่าเนี่ย10 เซนติเมตรคือ 1 หน่วย เพราะฉะนั้นพิกัดจุด A ก็คือ 0.95 นะ 0.31 นะ โดยบทนิยามเนี่ยนะ ตำแหน่งนี้ก็คือ cos นะพิกัดตัวนี้คือ cos 15 cos 18 องศา อีกตัวหนึ่งก็ sin 18 องศานะเพราะฉะนั้นโดยบทนิยามนะของจุดบนวงกลม1หน่วยก็จะได้ว่า พิกัดของจุด A ตัวหน้า x เนี่ยคือ cos 18 องศา ตัวหลัง y คือ sin 18 องศานะ sin 18 องศามีค่าเป็น 0.31 cos 18 องศามีค่าเป็น 0.95 นะ มั่นใจได้เลยนะถูกต้อง2ตำแหน่ง ถ้าอยากถูกต้อง8ตำแหน่งไปใช้เครื่องคิดเลข อันนี้ก็คือการประมาณค่านะใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น อัตราส่วนสามเหลี่ยมมุมฉากนะอัตราส่วนความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก ความรู้นักเรียนม.ปลายนะม.ต้นก็ใช้ได้นะ หาตำแหน่งของจุดบนวงกลม1หน่วย ต่อไปมาดูการหาค่าจริงกันบ้างม.ต้นก็สามารถหาค่าจริงได้นะ ใช้บทสร้างแล้วก็ใช้อัตราส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากนะ พื้นฐานเลขาคณิตนี่แหละนะมีการสร้างเพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมเดี๋ยวก็ได้ของที่ต้องการนะ บทสร้างข้อ1นะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉาก OAB นี่ OAB AOB 18 องศา นะ มุมนี้มุมฉากนะก็แปลว่า นะมุมนี้72องศา นะมุม OAB 72 นะ ต่อด้าน AB ไปที่จุด C เนี่ย พูดยากๆก็ภาพสะท้อนของจุด A เนี่ยเทียบกับ OB เนี่ยพูดง่ายๆก็ต่อ AB มาที่ C ให้ AB กับ BC ยาวเท่ากัน ก็แปลว่าเนี่ย สามเหลี่ยม AOC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมนี้ก็ต้อง72องศาด้วยเนี่ย มุมนี้72เนี่ยมุมนี้72มุมนี้ เนี่ย36เนี่ย มุมนี้ก็18ต่อไปนะ AD แบ่งครึ่งมุมนะ AD แบ่งครึ่งมุม OAC มุมนี้72เนี่ยนะ AD แบ่งครึ่งมุมก็แปลว่าอันนี้คนละ36 OD ยาวเท่ากับ DA มาดูเหตุผลกันนะ OD ยาวเท่ากับ DA ด้วยเหตุผลว่ามุมนี้36มุมนี้36มันก็กลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะพอเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว OD ก็เลยยาวเท่ากับ AD มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งในข้อ 4 นะ สามเหลี่ยม ACD ACD เนี่ย มุมนี้เนี่ย72องศามุมนี้72องศาสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกแล้ว เนี่ยมุมนี้36เพราะฉะนั้นนะ AD ยาวเท่ากับ AC มุมนี้มันเท่ากันนะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ได้ว่า AD ยาวเท่ากับ AC นะ ต่อไปไปเติมความยาวด้านกันนะ ในการพิสูจน์ถัดไปนะ จะมีการอ้างอิงเกี่ยวกับนะทฤษฎีของ เส้นแบ่งครึ่งมุมนะ สามเหลี่ยม นี่ทฤษฎีนี้พิสูจน์ไว้แล้วในคลิปหมายเลข295นะคลิปนี้จะเอามาใช้เลยนะ สามเหลี่ยมนะ A B C AD แบ่งครึ่งมุมนะจะได้ว่าอัตราส่วน C ส่วน B เท่ากับนะ M ส่วน N เดี๋ยวจะอ้างใช้ทฤษฎีนี้นะ สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูคลิปหมายเลข295นะ ให้ความยาว AB เท่ากับ y เนี่ย AB ยาวเท่ากับ y เนี่ย ฟันด้านนี้ก็ต้องเป็น y ด้วยเพราะว่าเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองเนี่ยยาวเท่ากัน ด้านนี้ y ก็ AC ยาวเท่ากับ 2y เนี่ย ตอนนี้เราได้แล้วนะ AD เท่ากับ AC เท่ากับ 2y เมื่อกี้เราพิสูจน์แล้วนี่มุมเท่ากันเป็นสามเหลี่ยมหน้าโจทย์ ด้านนี้ก็ต้อง 2y ด้วย OA ยาว1หน่วยเนี่ย OC ด้านนี้ก็ยาว1หน่วยด้วย โดยทฤษฎีบทของเส้นแบ่งครึ่งมุมนะนี่ AD แบ่งครึ่งมุมนะก็แปลว่า AO หารด้วย AC มีค่าเท่ากับนะ OD หารด้วย DC สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูคลิปนะ AO ให้เป็น1ไว้แล้วเห็นไหม AC 2y OD ยาว 2y นะ DC นะ OC มันยาว1หน่วยด้านนี้ 2y นี่ก็เหลือ1ลบ 2y นะ กลายเป็นนะสมการนะในเทอมของตัวแปร y นะ ใช้สูตร discriminant นะประโยชน์ของ discriminant ก็เคยบันทึกคลิปไว้ให้ดูนะอันนี้อ้างใช้อีกแล้ว ลบ b นะบวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac หารด้วย 2a บวกลบแต่ลบไม่เอานะเพราะเรารู้เนี่ยว่า นะ y มันเป็นเลขบวกอะนะเพราะตรงนี้บวกลบก็เลยเอาแต่บวกเฉยๆนะ ต่อไปจัดรูปพิชคณิตได้ y เท่ากับลบ1บวกรูท5ส่วน4 ไซน์ข้ามฉากอีกแล้วเห็นไหม นักเรียนม.ต้นนี่นักเรียนม.ต้นนะ ไซน์ข้ามฉากนะก็ y ส่วน1นะแต่เราหาค่า y ไว้แล้วนี่เห็นไหม ก็รูท5ลบ1ส่วน4นะ cos นะจะเริ่มพิสูจน์ใหม่ก็ได้นะแต่ใช้สูตรนี้ดีกว่า นะ cos เท่ากับ1ลบ sin กำลัง2เนี่ยจัดรูปพิชคณิต cos 18 องศาค่าจริงคือ square root นะ10บวก2 root 5นะหารด้วย4อันนี้คือค่าจริงใช้ความรู้นักเรียนม.ต้นนะเน้นอีกทีนะค่าจริงของไซน์18 องศา cos 18 องศา ใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น ต่อไปนะไซน์18 องศา cos 18 องศาค่าจริงใช้ความรู้นักเรียนม.ปลาย เซตาเท่ากับ18 องศา5คูณตลอดก็เป็น90แบ่งมานิดนึง2เซตา90ลบ3เซตา นะ ไซน์นะ2เซตาด้านนี้ก็ไซน์90ลบ3เซตา2ไซน์ cos นะไซน์90ลบตัวนี้ก็ออกมาเป็น cos 3เซตา นะ สูตรนะ cos 3เซตาคืออันนี้นักเรียนม.ปลายเขาเรียนแล้วนะ cos เซตาไม่เป็น0หรอกเพราะมัน18องศาหารตลอดนะ เปลี่ยน cos เป็นไซน์อันนี้ท่องจำกันแล้วเลยนะ ย้ายข้างมานะ สังเกตดูให้ดีคล้ายๆกับเมื่อกี้นะ 4y กำลัง2บวก 2y ลบ1เท่ากับ0ตัวเดียวกันแหละนะแต่ตัวนี้มันคือไซน์ นะ ใช้สูตร discriminant นะ อ้างเพื่อให้จำไว้ว่า discriminant เนี่ยจะเจอกันเรื่อยๆ นะ ลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac นะ บวกลบแต่ลบไม่เอาเพราะว่าเรารู้ว่าไซน์เป็นบวก นะ พันไซน์เซตาหรือไซน์18องศาก็คือลบ1บวกรูท5ส่วน4ทำนองเดียวกัน cos 18องศาก็ได้ตัวเนี้ยนะย้อนกลับไปดูหน้าเมื่อกี้ดูว่าจัดรูปยังไง นะเพราะในคลิปนี้นะประมาณค่าถูกต้อง2ตำแหน่ง นะนักเรียนม.ต้นก็ทำได้ม.ปลายก็ทำได้นะ ค่าจริงนะสูตรชัดเจนตรงหน้านักเรียนม.ต้นก็พิสูจน์ได้นักเรียนม.ปลายก็พิสูจน์ได้ นะ เรียนจบแล้วไปใช้เครื่องคิดเลขกัน GeoGebra อยากได้ค่าจริง รูท5ลบ1ส่วน4อยากได้ค่าประมาณนะ cos ค่าจริงคืออะไรค่าประมาณคืออะไรนะเรียน GeoGebra กันนิดๆนะ อยากได้ค่าจริงคลิกเท่ากับ อยากได้ค่าประมาณคลิกสัญลักษณ์ตัวนี้นะสองตัวนี้นะเรียน GeoGebra กันนิดๆค่าจริงเท่ากับตรงไปตรงมา อยากได้ค่าประมาณคลิกตัวนี้ นะ แล้วก็อยาก นะ เรียนรู้เกี่ยวกับการประมาณค่า มุมอื่นอีกก็ติดตามคลิปต่อไปนะ สาระน่ารู้แบบนี้นะนักเรียนม.ต้นนักเรียนม.ปลายนะสนใจก็ติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ